สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์ เป็นแยกไฟฉายเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 อยู่ที่ถนนสวนผัก ถนนสวนผักซอยสวนผัก 4 แขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับข้างหน้าแยกไฟฉายครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย ดูทางกันไปสำนักงานขนส่ง เขตตลิ่งชันครับ เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนพันพุทธมณฑลสาย 4 เดี๋ยวเราไปใช้ถนนราชพฤกษ์แล้วไปต่อด้วยถนนสวน ดูเส้นทางกันครับเผื่อท่านใดที่จะไปสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ที่ตลิ่งชันครับเขตตลิ่งชัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเดินทางเส้นทางเรื่อยๆครับ ขวาไปครับฝั่งนี้ออก เมืองรถไปได้ ดูเส้นทางไปเรื่อยเพลินๆครับ ขารถเข้าไปที่แยกไฟฉายไปศิริราช รถติดครับ นี้เป็น เขต บางกอกน้อย ข้ามขึ้นสะพานข้ามคลองบางสีพอลงสะพานก็เข้าสู่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ ลงสะพาน เข้าสู่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตตลิ่งชันยินดีต้อนรับไป ข้างหน้าอีก200 เมตรกับรถ เราขับตรงไปครับไปถนนราชแขวงเกษมซ้ายถนนกาญจนาภิเษกบรมราชชนนีตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นถนนราชพฤกษ์ครับไปเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกตรงไปถนนบรมราชชนนีตรงไป เดี๋ยวเราเลย ถนน ราชพฤกษ์ตรงนี้ ไปหน่อยหนึ่ง รถข้างหน้า ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นตลาด ของตลาด ใหม่ครับตลาดดอกไม้ เราชิดขวาไปครับ ด้านซ้ายมือตลาดดอกไม้ ตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ เราชิดขวาไปกับรถหน้าครับ ขวา รถข้างหน้า รถครับ เข้าสู่ช่องการจราจร แล้วเข้าช่องกลางเบี่ยงซ้ายหน้าครับไปถนนราชพฤกษ์ไปถนนเพชรเกษมถนนจรัญสนิทวงศ์ตรงไป เราชิดซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าใช้ถนนราชพฤกษ์ครับ ชิดซ้ายไป เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนราชพฤกษ์ ขับตรงไปครับ ถนนราชพฤกษ์ขับตรงยาวไปจนถึง จังหวัดปทุมธานีที่แยกเทคโนแล้วไป ต่อกับทางหลวงหมายเลข346 347ข้างหน้าครับ ขวาเข้าสู่ทางหลักข้างหน้าครับ เบี่ยงขวาครับ เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์หรือทางหลวงชนบทนนทบุรีหมายเลข3021ครับ ไปที่ กรุงเทพมหานครเป็นทางหลวงชนบทนนทบุรีครับ ข้างหน้าเป็นถนน บรมราชชนนี ถนน กาญจนาภิเษกนครปฐมต้องเบี่ยงซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไป สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าต้องตรงไปก่อนไป ข้างหน้า ตรงนี้ขึ้นสะพานข้ามคลองบางระมาดครับ ลงสะพานข้ามคลองบางระมาดไปจังหวัดนครปฐมใช้ถนนบรมราชชนนีเบี่ยงซ้ายชิดซ้ายไป พระปิ่นเกล้าตรงไปก่อนครับ ไปถนนนครอินทร์ตรงไป เราตรงไปเรื่อยๆครับไปถนนสวนผัก ขึ้นสะพานข้ามถนนบรมราชชนนีครับ บนเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ชิดซ้ายครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า กลับรถถนนนครอินทร์ตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปสนามหลวง เบี่ยงออกซ้ายเลยครับ เราขับตรงไปขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟครับ ขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟแล้วเราชิดซ้ายครับเดี๋ยวเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เบี่ยงออกซ้ายครับ ไปถนนสวนผัก เบี่ยงออกซ้าย ข้างหน้าเป็นงานก่อสร้าง รถ ติดครับ งานทำทางครับรถติด เราขับตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นถนนสวนผักครับ แล้วเราเลี้ยวขวา เราชิดขวาไปครับเดี๋ยวเลี้ยวขวา สำนักงานขนส่งพื้นที่2เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกไปถนนพุทธมณฑลสาย1ครับเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนสวนผักครับ มุ่งหน้าตรงไป ตอนนี้อยู่ที่ สวนผักซอย 22 ซ้ายมือครับเราไปถนน ซอย 4 อยู่ด้านซ้ายมือครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นโรงเรียนวรรัตน์ ศึกษาครับ ซ้ายมือโรงเรียนวรศึกษา ข้างหน้าเป็นสวนผักซอย 4เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับถนนสวนผักซอย 4 สำนักงานขนส่งพื้นที่ 2 สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 เลี้ยวซ้ายไปถนนสวนผักซอย 4 ข้างหน้าด้านขวามือครับ สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 การขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม และ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสำนักงานขนส่ง พื้นที่ 2 กรุงเทพมหานคร เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครที่เรียบร้อยแล้วครับ คุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยmonggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองดีชัย แล้วพบกันใหม่ต่อไปสำหรับนี้สวัสดีครับ